จับตาอนาคตดาราสาวลูกสอง ทิ้งงานบันเทิงย้ายประเทศไปอยู่อเมริกาแล้วค่ะ มีรายงานเปิดเผยนะคะว่านักแสดงสาวอย่างพัคซูจินได้ยกเลิกสัญญากับต้นสังกัดเรียบร้อยค่ะ และนี่อาจจะเป็นสัญญาณบอกได้ว่าเป็นการเกษียณอายุของเธอหลังจากที่อยู่ในวงการบันเทิงมานาน สิบเจ็ด เมษายนเจ้าหน้าที่นะคะจากครีอีทซึ่งเป็นต้นสังกัดเดิมของพัคซูจิน แจ้งว่า Export News ปัจจุบันพัคซูจินไม่ได้อยู่ภายใต้สัญญาผูกขาดกับเรา ที่จริงแล้วเธอไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงใต้สังกัดมาหลายปีแล้ว ดังนั้นเธอสัญญาพิเศษกับทางด้านของครีเอทถูกยกเลิกไปนานแล้ว นักแสดงหญิงแต่งงานกับเบยองจุน ซึ่งเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่และเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทของครีเอทในปี สองพันสิบห้า พวกเขามีลูกสองคนและย้ายไปอยู่ฮาวายในปี สองพันยี่สิบสอง โดยทางด้านของพัคซูจินเอง เธอได้หยุดกิจกรรมในวงการและมุ่งความสนใจในการเลี้ยงดูลูกๆอย่างเต็มที่ ในขณะที่สามีของเธอก็หยุดหันหลังให้กับวงการเช่นเดียวกัน หลังปรากฏตัวในงานหรือว่าในเทปพิเศษรายการ เค บี เอส Dream High ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และเขาก็ขายหุ้นให้กับ เอส เอ็ม Entertainment ในปี สองพันสิบแปด เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่เป็นการส่งสัญญาณให้ได้ทราบกันนั่นเองนะคะ